หนังสือเสียงนิยายจีนเรื่องกระบี่จงมาประพันธ์โดยเฟิงฮั่วซี่จูโหลัดดาอนันต์ผู้แปลหนังสือเสียงโดยลุงทีอินซีเหมัน บทที่ยี่สิบสองหยุดเวลา ในกระท่อมไม้ไร้ป้ายบอกชื่อหลังหนึ่งของโรงเรียนฉีจิ้งชุนนักปราชญ์สำนักขงจื้อ กำลังนั่งศึกษาศิลปะในการเล่นหมากล้อมอยู่กับตัวเองไม่ได้เล่นตามรูปแบบการวางหมากที่มีชื่อเสียงซึ่งสืบทอดกันมาเป็นพันปี แล้วก็ไม่ใช่การวางหมากซ้ำแบบเดิมเพื่อศึกษาเคล็ดลับของคู่แข่งอย่างในการประชันของแคว้นเขากำลังจะวางหมากสีขาวตัวหนึ่งลงไปบนกระดานแต่แล้วก็ถอนหายใจหนึ่งครั้งหมากที่เดิมทีมีตำแหน่งการวางอยู่แล้วกลับถูกยกค้างไม่รู้จะวางตรงไหนหลังจากนักปราชญ์สำนักขงจื้อหดมือกลับ ตัวหมากกลับยังคงลอยค้างอยู่กลางอากาศห่างจากกระดานประมาณชุ่นกว่าฉีจิ้งชุนยังคงนั่งนิ่งอย่างสำรวมในฐานะที่เป็นเซิ่งเหรินผู้รับผิดชอบเฝ้าพิทักษ์เมืองในรุ่นนี้อดีตเจ้าสำนักศึกษาซานหยา หนึ่งในเจ็ดสิบสองสำนักศึกษาของสำนักขงจื้อที่ต่อให้จะถูกเนรเทศมาทำความดีลบล้างความผิดอยู่ที่นี่ฉีจิ้งชุนก็ยังคงวางตัวสมกับเป็นนักปราชญ์ขงจื้อผู้ปราศจากมลทินอย่างสมเกียรติสำหรับชาวบ้านในเมืองแห่งนี้แล้วต้นไม้ใบหญ้าเติบโตและแห้งเหี่ยวช่วงเวลาหกสิบปีพริบตาเดียวก็ผ่านเลยไปอาจารย์สอนหนังสือถูกเปลี่ยนมาแล้วหลายคนหน้าตาไม่เหมือนกันอายุไม่เท่ากันมีเพียงสิ่งเดียวที่เหมือนกันอย่างไม่ผิดเพี้ยนก็คือกลิ่นอายของบัณฑิตที่อธิบายได้ไม่ชัดเจนกลิ่นอายของความหัวโบราณเข้มงวดเคร่งขรึมแต่สรุปแล้วก็จืดชืดไร้รสชาติเหมือนกันหมด แล้วก็ไม่เคยมีใครคิดว่าอาจารย์ของโรงเรียนที่สลับสับเปลี่ยนกันไปไปมามาเหล่านั้นแท้จริงแล้วคือคนคนเดียวกันไม่เพียงเท่านี้เมื่อไปอยู่ในฟ้าดินที่กว้างใหญ่ไพศาลนอกเมืองท่านฉีก็มักจะเก็บตัวอยู่กับบ้าน แท้จริงแล้ว เคยได้ครอบครองตำแหน่งฐานะที่สูงส่ง ทั้งยังมีเวทอภินิหารที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร นาทีถัดมาดวงจิตของฉีจิ้งชุนก็หลุดออกจากร่างประหนึ่งเซียนผู้สวมอาภรณ์สีขาวหิมะที่ล่องลอยจากเรือนกายอันเป็นกรงขังหลุดพ้นจากพันธนาการมาได้ในเสี้ยววินาทีแล้วก็ล่องลอยไปยังตรอกแห่งหนึ่งของเมืองเพียงแค่ชั่วพริบตาฉีจิ้งชุนก็มาถึงตรอกแห่งนั้นเขาหันไปมองหญิงสาวที่นอนจมกองเลือดก่อนเป็นอันดับแรกใช่จินเจียนแห่งเขาเมฆาเรืองบัดนี้สามจิตเจ็ดวิญญาณกำลังแกว่งไกวแหลกสลายดุจเปลวเทียนกลางลมพายุวงเล็บสามจิตเจ็ดวิญญาณสามจิตมีทั้งหมดสามอย่างคือหนึ่งวิญญาณฟ้าสองวิญญาณดินและสามวิญญาณมนุษย์ส่วนเจ็ดวิญญาณก็คือความรู้สึกหรืออารมณ์ทั้งเจ็ดอย่างชอบเกลียดเศร้าสุขกลัวรักความอยากหรือความหวังฉีจิ้งชุนหยุดมองอยู่ชั่วครู่แล้วในที่สุดเขาก็เดินมาหยุดอยู่ข้างกายคนทั้งสองร่างกายของนายน้อยแห่งนครมังกรเฒ่าที่สวมกวานสูงเอนมาด้านหลังเล็กน้อยเบิกตากว้างอ้าปากค้างบนใบหน้าหล่อเหลาที่ผิวพรรณขาวนวลดุจหยกนั้นมีสีหน้าซับซ้อนสลับกันอยู่ระหว่างความตื่นตะลึงคลางแคลงและสิ้นหวังเด็กหนุ่มรองเท้าแตะค้างอยู่ในท่ากระโดดสูงกระโจนสังหารอย่างดุดันมือซ้ายกำเศษกระเบื้องชิ้นหนึ่งที่คมกริบประดุจใบมีดต่อให้เป็นช่วงเวลาคับขันที่ความเป็นความตายมีเพียงเส้นบางๆกั้นขวางเด็กหนุ่มที่ทะยานร่างอยู่กลางอากาศก็ยังคงมีสายตาเด็ดเดี่ยวสีหน้าสงบนิ่งไม่เหมือนกับเด็กหนุ่มโง่เขลาผู้ถือกำเนิดในตรอกเล็กทรุดโทรมเติบโตขึ้นมาท่ามกลางป่าเขาเลยแม้แต่น้อยคงมีเพียงความจนใจที่ซ่อนลึกอยู่ในดวงตาเท่านั้นที่ยังสอดคล้องกับความเป็นเด็กหนุ่มอยู่บ้างสำหรับความจนใจเช่นนี้ไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่สำหรับบัณฑิตผู้อยู่กับห้องหนังสือและโรงเรียนมานานหลายปีอีกแล้วก็เหมือนกับชาวนาที่ดำรงชีพอยู่ได้โดยการพึ่งพาธรรมชาตินั่งอยู่บนผืนนาที่ดินแห้งขอดแตกระแหงเงยหน้ามองดวงอาทิตย์เจิดจ้าอารมณ์ของเขาในเวลานั้นย่อมไม่ใช่เครียดแค้นโกรธครึ่งแต่มีเพียงความจนใจและความเลื่อนลอยอย่างลึกล้ำในฐานะที่เป็นเจ้าของฟ้าดินแห่งนี้ชั่วคราวฉีจิ้งชุนย่อมรู้ความเป็นมาของครอบครัวเฉินผิงอันทั้งสามคนเป็นอย่างดีหรือแม้แต่ย้อนทวนไปเมื่อร้อยปีพันปีก่อนต่อให้เขาจะไม่เคยเห็นบรรพบุรุษของเด็กหนุ่มกับตาตัวเองแต่ก็พอจะอนุมานได้คร่าวๆเหตุผลนั้นง่ายมาก ก็เหมือนผู้พิพากษามณฑลคนหนึ่งที่หากอยากรู้การสืบทอดทางชาติกำเนิดของชาวบ้านใต้การปกครองของตนแค่ไปตรวจสอบเอาจากฝ่ายครัวเรือนที่เก็บรักษาทะเบียนสำมะโนครัวก็รู้ทุกอย่างที่ต้องการได้แล้วเมืองเล็กแห่งนี้ผ่านการวิวัฒนาการและพัฒนามา สามพัน กว่าปี ฝังรากอย่างลึกรัดพันตัดสลับแผ่กิ่งก้านสาขาขยายออกไปนอกเมืองเพราะทุกรุ่นล้วนมีบุคคลที่น่าครั่นครามปรากฏอยู่หลายคนแม้จะไม่สามารถกลับคืนสู่บ้านเกิดได้อย่างสมเกียรติแต่กลับอาศัยช่องทางลับมาเลี้ยงดูตระกูลของตัวเองสุดท้ายจึงสร้างให้เกิดสี่แซ่สิบตระกูลที่รุ่งเรืองที่สุดของเมืองในทุกวันนี้ตระกูลของเฉินผิงอันก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานเช่นกันบรรพบุรุษของเขาก็เคยเจริญก้าวหน้าเคยใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยมาก่อนแต่หลังจากผ่านมรสุมการเปลี่ยนแปลงที่ลุ่มลุ่มดอนดอนถึงสองครั้งสองคราในบุรพแจกันสมบัติทวีปที่มีแคว้นในอานัตนับไม่ถ้วนและมีราชวงศ์ดาลดาษแห่งนี้ตระกูลของเขาจึงค่อยๆเสื่อมถอยลงปล่อยให้ตระกูลอื่นเข้ามาแทนที่เหมือนดั่งสายน้ำไหลอยู่ที่ต่ำเป็นเวลานับพันปีพอมาถึงรุ่นของบิดาเด็กหนุ่มสายสกุลเฉินของเมืองแห่งนี้ก็แทบจะเรียกได้ว่าเป็นสกุลที่ตกต่ำที่สุดของตลอดทั้งบูรพแจกันสมบัติทวีปนั่นก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ว่าเมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ในดินแดนของราชสำนักต้าหลีพวกเขาจึงเหมือนตระกูลที่จักรพรรดิออกพระราชโองการว่าห้ามคนในตระกูลเข้ารับราชการทุกรุ่นทุกสมัยจึงไม่มีทางที่จะฟื้นตระกูลให้กลับมารุ่งเรืองได้อีกหลังจากที่ฉีจิ้งชุนมาเป็นผู้ควบคุมการโคจรของค่ายกลที่นี่เวลาหกสิบกว่าปีที่ผ่านมาเขายึดมั่นในคำสอนของอาจารย์ที่บอกว่าสงบสุขเที่ยงธรรมไว้เสมอไม่เคยใช้ความชื่นชอบหรือความรังเกียจของตัวเองมาเปลี่ยนแปลงวงโคจรชะตาชีวิตของชาวบ้านในเมืองตามใจชอบหาไม่แล้วในสายตาของบัณฑิตผู้เคยคงความชั่วร้ายเป็นศัตรูคู่แค้นคนนี้ย่อมต้องเห็นว่าในตระกูลใหญ่มีความสกปรกโสมมอยู่มากมายและในตระกูลเล็กของตรอกเก่าโทรมก็มีความลำบากยากแค้นอยู่มากมายเช่นกันแต่เมื่อฉีจิ้งชุนเลือกจะนิ่งดูดายกับสิ่งเหล่านี้เขาก็มองเห็นว่าในตระกูลใหญ่ก็มีความจนใจเป็นของตัวเองและในตระกูลเล็กก็มีความชั่วร้ายอยู่เช่นกันนานวันเข้าฉีจิ้งชุนก็เหมือนรูปปั้นเทพเจ้าที่ถูกยกขึ้นหิ้งบูชาทั้งไม่แยแสควันธูปของผู้คนที่มากราบไหว้แล้วก็ไม่รับน้ำใจจากผู้ใดทำเพียงแค่วางเฉยไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องในโลกฉีจิ้งชุนตะลึงเล็กน้อยเดินขึ้นหน้าไปหนึ่งก้าวเพ่งสายตามองไปก่อนจะพยักหน้าเบาๆที่แท้แม้ภายนอกจะมองดูเหมือนว่าเด็กหนุ่มผู้ยากจนที่พุ่งกระโจนเข้ามาสังหารด้วยท่วงท่าเหี้ยมหาญหวังจะให้ฝูหนันหัวตายสถานเดียวแต่ในความเป็นจริงหากดูจากท่าทางของเขาในเวลานี้สุดท้ายแล้วมือข้างนั้นของเด็กหนุ่มคงกระแทกลงบนลำคอของฝูหนันหัวอย่างแรงทว่าเมื่อเทียบกับจุดจบของไช่จินเจียนแล้วสิ่งที่ฝูหนันหัวกำลังเผชิญ นับว่าดีกว่ากันมากร่างทั้งร่างของฝูหนันหัวจะต้องปลิวไปกระแทกกับกำแพงจากนั้นก็ต้องถูกเด็กหนุ่มใช้มือข้างหนึ่งกุมลำคอเอาไว้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งจี้เศษกระเบื้องไว้ตรงหน้าอกฉีจิ้งชุนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยว่าทำไมเด็กหนุ่มถึงไม่ลงมือฆ่าให้อีกฝ่ายตายไปซะนี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีแล้วหากปล่อยไปอีกฝ่ายอาจจะกลายมาเป็นภัยร้ายไม่รู้จบสิ้นในภายหลังฉีจิ้งชุนคือนักปราชญ์ผู้รักษาระเบียบและมารยาทอย่างเคร่งครัดก็จริงแต่กลับไม่ได้เคร่งในกฎตายตัวเหมือนนักปราชญ์คล่ำเคลือที่ดีต่อโครงศีรษะแล้วเอาแต่พลิกค้นตำราเท่านั้น สำหรับคนอย่างฝูหนันหัวไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ฐานกระดูกหรือนิสัยใจคอเขาล้วนคุ้นเคยเป็นอย่างดีต่อให้วันนี้ยามอยู่ในตรอกอีกฝ่ายจะยอมวางความแค้นลงชั่วคราวเพราะถูกเด็กหนุ่มข่มขู่แต่เรื่องนี้จะต้องกลายมาเป็นความอัปยศยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นได้น้อยครั้งตลอดชีวิตของชายหนุ่มผู้นี้จะบอกว่าเป็นมารในใจที่ขัดขวางการฝึกตนของเขาก็ยังไม่เกินไปเมื่อถึงเวลานั้นคนที่จะคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กหนุ่มอาจจะไม่ใช่ตัวของฝูหนันหัวเองแต่จะเป็นคนทั้งนครมังกรเท่านายแห่งทะเลทักษิณแทนฉีจิ้งชุนมาขัดขวางไม่ให้เด็กหนุ่มฆ่าคนติดต่อกันย่อมเป็นเพราะมีใจที่เห็นแก่ตัวแต่ที่มากกว่านั้นก็คือในใจที่เห็นแก่ความยุติธรรมตอนนี้ตลอดทั้งเมืองเป็นเหมือนเครื่องปั้นชิ้นหนึ่งที่มีรอยร้าวลามไปทั่วสักวันย่อมต้องระเบิดแตกฉีจิ้งชุนจำเป็นจะต้องชะลอช่วงเวลาที่ไม่อาจแก้ไขนี้เอาไว้เพื่อที่จะจัดการปูทางถอยให้กับคนจำนวนมากขึ้นทางที่ดีที่สุดคือสามารถส่งมอบไปให้กับมือของอาจารย์รวนช่างตีเหล็กผู้นั้นอย่างมั่นคงประคับประคองช่วงเวลาหกสิบปีสุดท้ายไว้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ออกมาถึงพอจะทำให้ผู้คนแช่มชื่นกันทั่วหน้าได้บ้างคนบนเขาได้รับโชควาสนาคนล่างเขาได้มีชีวิตที่ปลอดภัยต้องรู้ว่าด้วยความเคยชินของคนส่วนใหญ่ในอดีตทุกครั้งที่เส้นทางพังทลายใหม่เข้ามาแทนที่เก่าวาสนาผุดขึ้นรอบทิศช่วงเวลาแห่งการช่วงชิงความเป็นอมตะเช่นนี้ความเป็นความตายของมดตัวเล็กนับร้อยนับพันตรงตีนเขาไม่อาจนับเป็นอะไรได้เลยความโหดเหี้ยมไร้ปราณีของตระกูลเชื้อพระวงศ์ในโลกมนุษย์เมื่อเปรียบเทียบกับการเสียสละของวิถียิ่งใหญ่ที่นักพจน์หลายคนเลื่อมใสศรัทธาแล้วกลับไม่มีค่าพอที่จะพูดถึงเลยแม้แต่น้อย ฉีจิ้งชุนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะอำพรางกายไว้อย่างเงียบเชียบ ฟ้าดินกลับมาเคลื่อนโคจรราบรื่นไร้อุปสรรคอีกครั้งภาพเหตุการณ์ที่เวลาหยุดนิ่งก่อนหน้านี้พลันแตกออกอย่างไร้สำเนียงในที่สุดมือของเด็กหนุ่มก็กระแทกลงบนลำคอของฝูหนันหัวอย่างแรงฝ่ายหลังศีรษะส่ายโอนเอ็นถูกพละกำลังมหาศาลผลักใส่เซไปกระแทกกับผนังของตรอกเด็กหนุ่มที่เท้าเหยียบพื้นดินอีกครั้งพุ่งเข้าประชิดตัวอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วก่อนจะศอกใส่หน้าท้องของฝูหนันหัวฝูหนันหัวยังไม่ทันยืนได้มั่นคงศอกของเด็กหนุ่มก็แทบจะทำให้เขาสำลักน้ำดีที่ตีตื้นขึ้นมาในลำคอต้องงอตัวลงตามสัญชาตญาณมือข้างหนึ่งของเด็กหนุ่มบีบคอฝูหนันหัวอีกข้างหนึ่งถือเศษกระเบื้องจี้ไว้ ตรงหน้าท้องของคุณชายสวมกวานสูงผู้นี้ฝูหนันหัวจินตนาการไม่ออกเลยว่าเหตุใดเด็กหนุ่มผอมแห้งที่เตี้ยกว่าตนเองหนึ่งช่วงศีรษะ ถึงมีพละกำลังมหาศาลเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแหลมคมและเยียบเย็นของเศษกระเบื้องตรงหน้าท้องที่ทำให้นายน้อยนครมังกรเฒ่าสัมผัสได้ถึงความตายที่คืบคลานเข้ามาใกล้อีกครั้งเพียงแค่ช่องว่างเล็กๆที่อาจจะพาเขาไปอยู่ห่างอีกโลกหนึ่ง ฝูหนันหัวย่อมไม่รู้ว่าพลังแรงไร้ที่สิ้นสุดที่ปะทะออกมาจากเด็กชายคนหนึ่งที่ต้องขึ้นเขาเข้าป่าลึกตามหาสมุนไพรตั้งแต่เล็กเพราะความยึดมั่นถือมั่นในบางอย่างที่รุนแรงยิ่งกว่าความหวังให้ตัวเองมีชีวิตรอดนั้นน่าตะลึงมากแค่ไหน เมื่อเด็กชายกินสมุนไพรผิดแล้วล้มลงกลางตรอก ความเจ็บปวดรวดร้าวที่ทำให้ร่างของเขาดิ้นทุรนทุรายไปมาเพราะความยึดมั่นถือมั่นนั้นแท้ๆที่ทำให้เด็กชายที่เดิมทีควรเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนพยายามพาตัวเองกลับบ้านแม้จะต้องคลานไปก็ต้องเอาสมุนไพรช่วยชีวิตตะกร้านั้นกลับไปถึงบ้านให้จงได้ภายหลังไม่ว่าจะเป็นการตัดฟืนเผาถ่านเผาเครื่องปั้นขึ้นรูปเครื่องปั้นขุดดินชิมโคลนและอื่นๆก็ไม่มีเรื่องไหนที่ไม่ทดสอบพละกำลังกายและความอดทนของเด็กหนุ่มหากอยู่นอกเมืองฝูนันหัวแค่ร่ายเวทลับของตระกูลเซียนเล็กน้อยก็สามารถบดขยี้เด็กหนุ่มได้ร้อยคนพันคนแต่เมื่อต้องมาช่วงชิงความเป็นความตายอยู่ในเมืองแห่งนี้เขาก็แทบไม่ต่างจากคนที่โชคดีสิ้นสุด จนเตะเหล็กแผ่นเข้าเต็มเท้าฝูหนันหัวถูกความเจ็บปวดและความอัปยศจู่โจมเข้ามาอย่างพร้อมเพรียงเขาที่เลือดขึ้นหน้าจึงเอ่ยด้วยสีหน้าดุดันเจ้าฆ่าข้าเจ้าก็ต้องตายเหมือนกันเจ้าไม่ฆ่าข้าก็ยังหนีไม่พ้นความตายอยู่ดีเจ้าเด็กสวะคราวนี้เจ้าตายแน่เฉินผิงอันเงยหน้าขึ้นน้อยๆสายตาจับจ้องชายหนุ่มที่สีหน้าบ้าคลั่งเจ้าก็รู้ว่าข้าไม่อยากฆ่าเจ้าข้ากับเจ้าไม่มีความแค้นต่อกันเพียงแต่เจ้าคิดจะทำร้ายข้า ข้าจึงต้องเอาคืนเท่านั้น ฝูนั้นหัวสยะยิ้มดุร้ายเจ้าเด็กสวะคนอย่างเจ้าคู่ควรจะยกเหตุผลมาพูดกับข้าฝูนั้นหัวงั้นหรือเขาแผดเสียงตะเบงเจ้าคู่ควรงั้นหรือเฉินผิงอันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามขึ้นว่าเจ้าจะต้องฆ่าข้าให้ได้เลยใช่ไหมฝูนั้นหัวมองดวงตาทั้งคู่ของเด็กหนุ่มผิวดำเกรียมเขาก็พลันสงบสติอารมณ์ลงได้ฝูนั้นหัวถูกบีบคอจนหน้าแดงก่ำแต่ไม่นานสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเขียวแล้วก็กลายเป็นม่วงอันที่จริงเด็กหนุ่มยังไม่ได้เพิ่มน้ำหนักลงไปที่นิ้วทั้งห้านิ้วเลยด้วยซ้ำ แต่แค่นี้ก็มากพอที่จะทำให้ชายหนุ่มแข็งแรงคนหนึ่งหายใจไม่ออกตายแล้วฝูนั้นหัวกล่าวอย่างยากลำบากถ้าข้าบอกว่าจะไม่ฆ่าเจ้าเจ้าจะเชื่อหรือไม่เขาดิ้นรนอย่างรุนแรงแต่แทบจะเวลาเดียวกันเด็กหนุ่มพลันเพิ่มแรงกดที่มือทำให้มือข้างหนึ่งของฝูนั้นหัวที่นิ้วทั้งห้าขยับเบาๆ ตกลงอย่างสิ้นเรี่ยวแรงเฉินผิงอันส่ายหน้าฝูนั้นหัวยิ่งหูตาพร่าลาย แม้ใจปรารถนาจะตบศีรษะของเจ้าเด็กสวะผู้นี้ให้ระเบิดตายไป แต่กลับพยายามวางสีหน้าให้ดูเป็นมิตรมากที่สุดแล้วเอ่ยเสริมอีกหนึ่งประโยคหากข้าสาบานต่อฟ้าล่ะคนอย่างพวกเราไม่สามารถเอ่ยคำสาบานได้พล่อยๆหรอกนะฝูนั้นหัวออกอุบายการตั้งปณิธานของศาสนาพุทธและการสาบานในใจของนักพรตเต๋ามีพลังการ พันธนาการที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริงแต่เห็นได้ชัดว่าฝูนั้นหัวพูดความจริงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นต่อให้เขาสาบานแต่ก็เป็นเพียงคำสาบานปากเปล่าหาใช่คำสาบานในใจที่รุนแรงตามคำบอกว่า ไม่เขียนตัวอักษรแต่กลับสลักตรึงอยู่ในใจดังนั้นหลังจบเรื่องเขาจะทำตามหรือไม่ก็ดูที่อารมณ์ของเขาอย่างเดียวเท่านั้นอีกอย่างการสาบานในใจของคนที่ฝึกตนใช่ว่าจะไม่มีวิธีคลายคำสาบานเสียเลยเพียงแต่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนมากหน่อยเท่านั้นส่วนค่าตอบแทนจะมีราคาเท่าไหร่ก็ล้วนเกี่ยวข้องกับขอบเขตของนักพรตว่าสูงหรือต่ำเกี่ยวข้องกับใจความที่สาบานว่าหนักหรือเบาแต่คาดไม่ถึงว่าเด็กหนุ่มรองเท้าแต่กลับยังคงส่ายหน้า ฝูนั้นหัวก็เริ่มหายใจยากลำบากมากขึ้นเรื่อยๆหมดสิ้นเรี่ยวแรงที่จะต่อรองเสียแล้วจู่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนมาเป็นเลื่อนลอยจะต้องตายแล้วหรือตายด้วยน้ำมือของสวะชั้นต่ำคนหนึ่งไม่ต่างจากไช่จินเจียนที่น่าสงสารผู้นั้นถ้าอย่างนั้นหากข่าวร้ายนี้แพร่ไปถึงนครมังกรเฒ่าเขาจะกลายมาเป็นตัวตลกของคนทั้งเมืองหรือเปล่าเขายังถึงขั้นไม่มีโอกาสยื่นมือออกไปแต่กลไก ลับบนเข็มขัดหยกตรงเอวด้วยซ้ำเข็มขัดหยกขาวที่รัดไว้ตรงเอวเขาแท้จริงแล้วสร้างมาจากแก่นดวงวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ของมังกรดินตัวหนึ่งพอแล้วน้ำเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูของคนทั้งสองสำหรับฝูนั้นหัวแล้วเสียงนี้ดุจเสียงจากสวงสวรรค์เพียงแต่ว่าเขาหมดสติไปพอดีจึงไม่แน่ใจว่าตัวเองหูฝาดไปเองหรือไม่ส่วนเฉินผิงอันนั้นหันหน้ากลับไปทางด้านหลังด้วยความตะลึงงันผลกลับกลายเป็นว่าเขาเห็นท่านฉีที่ทั้งร่างเรืองแสงหิมะขาวโพลนดุจภาพมายาล่องลอยฝ่ายหลังเพียงยิ้มบางๆไม่เอ่ยคำใดสายตาของเฉินผิงอันกลับสู่ความเด็ดเดี่ยวอีกครั้งนิ้วทั้งห้าของมือขวายังคงไม่คลายออกจากลำคอของอีกฝ่ายฉีจิ้งชุนไม่มีโทสะกับความหวังดีที่ถูกปฏิเสธแล้วก็ไม่มีความชื่นชมเมื่อเห็นคนที่มีความสามารถน่านำไปใช้งานเขาเพียงแค่โบกชายแขนเสื้อไปทางเด็กหนุ่มรองเท้าแตะเบาๆคล้ายหยิบของชิ้นหนึ่งมาไว้ในมือพอเซิ่งเหรินสำนักของจื้อผู้นี้แบมือออกดูก็พลันหลุดหัวเราะไอสกระปรกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสีดำดั่งน้ำหมึกที่แท้ใครบางคนได้ปลูกฝังเจตนารมณ์บนร่างของเด็กหนุ่มแต่บัดนี้มันหม่นหมองไร้แสงเห็นได้ชัดว่าตายไปนานแล้วเมื่อเงยหน้ามองเด็กหนุ่มเฉินผิงอันอีกครั้งฉีจิ้งชุนก็ทอดถอนใจด้วยความเสียดายเล็กน้อยมิน่าเล่าท่านอาจารย์ถึงบอกว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ความสามารถที่โดดเด่นเป็นเพียงเรื่องรองปณิธานที่เด็ดเดี่ยวไม่คลอนแคลนต่างหากถึงจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเฉินผิงอันเจ้าได้สอนบทเรียนอีกบทหนึ่งให้ข้าแทนท่านอาจารย์เสียดายก็แต่ข้าฉีจิ้งชุนในเวลานี้ไม่อาจมีโอกาสได้รับลูกศิษย์คนสุดท้ายอีกแล้วแล้วแล้ว